ไหนดูใหม่สินายเพิ่มอะไรเข้ามา
อ้าวกูเอาโนบัฟออกแล้วนี่หว่าทำไมยังมีไพ่บัฟอยู่วะ
เอ้าเหรออาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้มั้ง อ้าว เลิฟอย่า
นี่ไง
นายมีสี
โอ้ยทำไมท่าไม่ตายนายเยอะจังเลย
โอ้โห ไหนลองกลับด้านที่อยากเห็นว่ะ
มึงมีบวก มึงมีบวกห้าสามใบเลย
ต้องลองกลับด้านก่อนน่ะ
บวกห้ากูมีทุกสีเลย
อ้าวมี มึงก็ห้ามเล่นทางนั้นน่ะ หรือให้เขาเล่นก่อน นายมีสีแดงไหม
ไม่มี
อยากเล่นจะกลับด้านน่ะ
กลับดิ
ยังกลับไปได้ตอนเนี้ย <laughs> กลับด้านสีแดงนะเพื่อน เราจะกลับด้านสีแดง
มึงทิ้งบวกห้าไปใบหนึ่งแล้ว
อ้าวเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร แดงมา กลับด้านกูจะกลับด้าน
<laughs>
<laughs> นี่ อยากกลับด้านเว้ย
กลับดิกลับเลย
กลับไม่ได้เลยไม่มีเลขอะดิ
ไอ้เหี้ย
<laughs> นายก็ไม่มีงั้นหรือ โอเค8และสำคัญคือกูก็ไม่มีด้วยน่ะ <laughs> โอ้ โอ้เฮ้ย เล่นได้อ่ะเอาไป <laughs> ผมยังอยู่ เชียนี้ <laughs> เฮ้ย เล่นได้กลับไป <laughs> มารุมมาตุ้มอะไรแถวนี้เนี่ย <laughs> จั่วไป
อ๋อกลับได้
ไหนเขาดูท่าไม่ตายหน่อยดิ เฮ้ยเริ่มแล้วก็มีกลับด้านได้แล้วน่ะ <laughs>
กูกำลังจะทิ้งมันไปเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ไม่นะนายทิ้งไปทำไม ทิ้งมาก็เพิ่มไพ่ให้มันหน่อย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย จับผิด
โดนมึงได้ไงวะน่ะ โดนมึงได้ไงใครเห่าวะ เฮ้ยไม้เนี่ยไม่ห่างของหน้าบ้านกูเนี่ย นี่ <laughs> ยาวไปวันเนี้ยไม่ต้องจบกันหรอก โอ้ชี่ ไอชี่ ชี่ <laughs> เล่นเองจั่วเองนักเลงพอ เออ เล่นเองจั่วเอง
สีแดงสามใบเหลืองหนึ่งเขียว
โอ้โห
ห้าสีเขียวสอง
นับ
สีเหลืองเจ็ดสีเหลือง
ของใครเนี่ย
ดูของพวกมึงอะ
<laughs> ไม่ต้อง
นี่
เชยนับเสร็จยังเปลี่ยนด้วย บ้าแล้ว <coughs> นายมีอะไรทิ้งมาเลย
มีดิ
เอามาดิ อ่ะมันก็ห้ามได้ไง เออ7มา5อ้าว อ้าว สรุปแล้วเขาไม่มีสีเขียว โอ้ย ให้เล่นหน่อยเถอะ <laughs> มันก็ไม่มีสีเขียว พี่ครับเพื่อนพี่รู้สึกไงกับรถถังที่พี่สร้างครับ ผมยังไม่ถามเลยนะ
เอาไป
เลข8สีเขียว กูไม่มี
ทำไมตายมันหมดแล้ว
เฮ้ย มี เล่นได้อยู่ ผมยังไม่ถามเพื่อนเลยนะผมยังไม่ได้ชวนเพื่อนเข้าไปเลยต้องรอวันหลังครับต้องรอวันหลังผมยังไม่ถามเพื่อนเลย นี่
ด้านนั้นมึงไม่มีทางไปตายแล้วเพื่อน
เอ้ยเราก็ไม่มีว่ะเอ้า ไอ้นี่ เออ
เฮ้ยไม่เอา
เลิฟมีไหม
มี
เอา เอออย่าเพิ่งจบ
อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
เฮ้ย เว้ย
เอาละ
ยังมีน้อยสีอยู่ กลับไป
สวยโอ๊ต
กูควรเปลี่ยนสีมากเลยอ่ะ นายมีสิ่งใด นายอย่า
เรามีสิ่งนี้
อ๋อโอเค ขอบคุณมาก <laughs> กูเลยสีเดียวแล้วนะ <laughs> กูจะเลยสีเดียวแล้ว อ้าวไม่มีสีส้ม
ได้เลยได้
ไม่มีสีส้ม เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่
เฮ้ย เฮ้ยได้เหรอ ได้เหรอ
ไม่บอก
<laughs> ทำไมจะต้องชอบเก็บความลับไว้กับตัวเองด้วยไม่เปิดเผยนะล่ะ
Nope.
โหเช็ดขี้
มึงก็รู้ดิกูบอกมึงก็รู้ดิ
เช็ดขี้ นายไม่มีสีใดนะ
ไม่บอก
เราบอกเองก็ได้ เฮ้ย เชียร์แล้ว เชียร์แล้ว เฮ้ยมันจบไปปะวะ โอ้มีบวก5ถึง2ใบ
กูรอมันวนกลับไปหา
ไอ้นี่
ไม่มีใครกลับด้าน
โอ้ เกือบแล้วกู โอ้โห สงสัยเวลาต้องชวนเพื่อนมาเยอะแล้วมั้งเนี่ย นายมีอะไรให้เราไหม มีของฝาก
มีดิ
โอ้ไม่นะ ของฝากที่ไม่น่ารับมากเลยอ่ะ เฮ้ย เออฟ้า รัดคิว โอวัช อย่าตีกลับมา
เออ
เฮ้ย
เออมึงเล่นกันสองคนเลย
<laughs> ไม่มีสีเหลือง เริ่มไม่มีบวกหรือไม่ มีบวกหนึ่งไหม
มี
อ่ะ เล่นไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งเอ้ยโยนเข้าตัวเอง
<laughs>
เฮ้ยมีคนแอบเพิ่มจัมอินเข้ามา
กูมีนะเมื่อกี้แต่กูไปกดจะให้มันโดด
โอ้ โดนห้ามเล่นอีกแล้ว ไพ่7 ใบ <laughs> อ่ะ <laughs> มา
เฮ้ย
เฮ้ย
ลืมดูการ์ดไอ้เหี้ย
เฮ้ย ที่รู้มึงไม่มึง
โอ้การ์ดมึงแย่มากเลย
ที่รู้มึงไม่มีการพิเศษหรอก
การ์ดมึงก็ไม่มีไม่มีใครมีสักคนเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้วอช แต่ได้มีบวกหนึ่งเยอะมากเลยนะ
<laughs> กูดองไว้
นายดองไว้เพื่ออะไรอ่ะ
พาไว้ตาย
ไม่ใช้ดีกว่าจูอ่ะ <laughs> เฮ้ย ห้ามชาลีนเลิฟนะ <laughs>
เอ้า ทำไมกูกด challenge ไม่ได้วะ no buff อ๋อเอา
เอ้าเหรอ
no buffing ออก มันกด challenge ไม่ได้
เฮ้ย อย่าบวก เชี่ยแล้ว17
ใส่มายังไงก็โดน
ใบเลยกู อุ้ยของดีเต็มมือเลยอ่ะ
ทำให้ตายเยอะแยะเลย
<laughs> เออ ของดีเต็มมือเลยอ่ะ
ห้ามกด challenge เอาไปเลย เฮ้ยมึงจะทำอินทำไมใจมันจัว
เอ้าเหรอ มือมันลั่นนะโทษที มันไม่มีสีอะไรวะ
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยแพ้แล้ว
<laughs> ไม่แพ้ เฮ้ย โอ้โห อย่าบอกนะว่า โอ้โห
ไอ้ควายเอ้ย
จบไวไว มือกูลั่นใช่ไหมก็เลยจบไวหน่อย <laughs> ไม่รู้กูเห็นใน กูเห็นจับอินขึ้นมาก็เลยกดแม่งเลย